ฮึบ โอ้ย ของแท้ ของแท้ เดี๋ยวต้องออกแรงครับ งานนี้ต้องพึ่งพลังไฮดรอลิกซะแล้ว แม่เจอนวดหน่อยนึงฮะ อุ้ย โซ่หลุดอีกต่างหาก แม่บิดตัวแรงไปหน่อยครับ เอา โซ่ตกแล้วนายเอ้ย เอาไปดูว่าพี่แกมีทักษะในการใส่โซ่ยังไงบ้าง โอ้ย เคราะห์ซ้ำกรรมซัด อีกนิดนึง อีกนิดนึง เอาต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินบัณฑิต สิบล้อก็จมครับ แมคโครก็ตก อ่ะไม่รู้ว่าใครจะช่วยใครละคราวนี้เนี่ย พี่ใหญ่ 360 ครับ ฝังเชือกไปแล้วเรียบร้อย มาใส่โซ่ได้ยังลูกพี่ มาเลยมาเลยมาเลย แม่ต้องเร่งแท็กนิดนึงฮะ โซ่หย่อนโซ่ยานแล้ว ฮึบโอ้นี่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 อีกนิดนึงนิดนึงยังไม่ลงรอย ฮึบโอ้โหดูวิชาชมดูวิชาฮึบ นี่คือจอมยุทธนะเนี่ย ไม่เก๋าจริงทำไม่ได้นะ ดีดลอยมาเลยครับ ในขณะที่ไปช่วยเขาครับตัวเรากำลังลำบากอยู่ฮึบเข้ายังอีกนิดนึงโอ้โหอีกนิดอีกนิด ฮึบ เดินไม่ได้แล้วครับต้องค้ำแล้ว ไป โอ้ยยังอีกนิดอีกนิด ยังไม่ถึง ไป ฮึบโอ้โหโอ้โหโอ้โหอึบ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 เอ้ยฝังเกี่ยวไปแล้ว ฮึบ อุ้ยโหดจัดโหดจัดฮึบ เอาไป ไป โอ้ เหลือซ้ายเหลือซ้าย มา ค้ำมา เอา ลุกเลยเอาลุกไหวแล้ว เอาทีนี้ก็เหลือ เราแล้วครับ เอาไงลูกพี่ โซ่ไม่ดี เดินบ่อยไม่ได้ แม่เดี๋ยวต้องแก้ซอฟก่อน ของมาสุ PC 200นะครับรุ่นที่6มีอุปสรรคกันทุกวันนะ ทำงานกับดิน วิ่งบนหน้าดินหน้าเลนแบบนี้มันก็เป็นธรรมดาครับที่จะจม เราก็มาเรียนรู้ผู้ชม ลองผิดลองถูกฮะหาหลายสูตรหาหลายวิธี ในการแก้ไขปัญหา เนี่ยครับ ขุดซอฟทิ้งไป เติมมาดินแข็ง คิวต่อไปนะฮะหลง M6 260 ห่างกันอยู่100ตัว แรงม้า แต่ว่าแรงบิดนี่เขาดีเยี่ยมครับ กับอัตราทดเฟืองท้ายที่ให้มา จนเป็นตำนานสร้างชื่อเสียงให้กับตัวฟูโซ่ครับผู้ชม แรงไม่เยอะครับ แต่ว่าแมทกันดี ไป ฮึบ โอ้ยลอยลำเลยบ่เนี่ย นี่ฝั่งนี้ไม่ต้องเดิน ค้ำไปเลยลูกพี่อึ๊บ ไป สังเกตที่แท็กเขาฮะ ตัวแท็กนี่หลุดไปแล้ว โซ่ฮึบ ไปประคองให้ได้ก่อนโอ้ เขาเรียกว่าเก๋าประสบการณ์ นี่ เป็นไงล่ะ เดินบ่อยไม่ได้แล้วครับถ้าแบบนี้ เอา ถึงจะเดินไม่ได้ฮะแต่ก็ค้ำเอา ยังตักได้อยู่ ไปดูว่าฝั่งนี้เข้าหรือยังเข้าที่เข้าทางโอ้ยบิดกว่าเดิมอีก เดี๋ยวปล่อยให้พี่โชเฟอร์เราครับตัดสินใจในการทำงานไป เชื่อว่าประสบการณ์ของพี่แกนี่เยอะกว่าเราแน่นอน เอา วางมันอย่างนี้แหละ <laughs> แกบอก เดี๋ยวฉันขอตักดินก่อนแล้วกัน พักเที่ยงค่อยมาใส่กัน เดี๋ยวรอติดตามดูในคลิปหน้านะครับ ลาแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ <laughs> พี่แกก็สุดเหมือนกันครับ